Violation today at bus stop thirty-four B.
It's just a flesh wound, but.
ถ้าคุณไม่ใช่นักวิจารณ์ หนังเรื่องนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ elysium ปรากฏการณ์ยึดอนาคต เป็นหนังไซไฟที่มีพื้นฐานความจริงแทรกอยู่ในเรื่อง เพราะวิทยาการที่ล้ำหน้าทำให้มนุษย์สามารถใช้ชีวิตบนอวกาศได้ แต่ก็ไม่ใช่กับทุกคนนะครับ เพราะบ้านหลังใหม่ของมนุษย์ที่เรียกว่า elysium มันจำกัดไว้ให้แต่คนรวย พวกที่อยู่ข้างล่างจึงต้องหาทางไปยัง elysium แม้จะตายก็ยอม เมื่อตัวเอกของเรานะครับรู้ว่าลูกสาวคนรักอยู่ได้ไม่นานทำให้ได้รับการรักษาจากแคปซูลที่ elysium แม็กจึงตัดสินใจนำพวกตลาดมืดไปปล้นคนบนดาว เพื่อขโมยข้อมูลใช้แฮ็กเข้าไปใน elysium แต่ไคลแม็กซ์มันอยู่ที่ไม่ได้ข้อมูลมาง่ายๆนะครับ เพราะนอกจากตัวเองกำลังจะตาย เนื่องจากสารกัมมันตรังสีแล้ว พวกของแม็กยังต้องหลบหนีจากการไล่ล่าของมือสังหารรัฐบาล ที่มาพร้อมกับเครื่องมือไฮเทค สามารถฮิวเลือด แถมชุบได้อีกต่างหาก แต่เพราะข้อมูลที่ขโมยมาได้ย้ายเข้าไปฝังอยู่ในสมองของตัวเอกแล้ว พวกตัวร้ายจึงพาแม็กไปหาทางล้วงข้อมูลและกำจัดทิ้งที่บนดาว แม้ว่าจะตายในท้ายที่สุดนะครับ แต่เขาก็เป็นเสมือนฮีโร่ของทุกคนบนโลก ตัวหนังหนึ่งชั่วโมงสี่สิบเก้านาที สนุกตื่นตะลึงไปด้วย ซี จี ที่โคตรสมจริงเลยนะครับ elysium ปรากฏการณ์ยึดอนาคต เป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งที่ทุกคนต้องไม่พลาดชมครับ